โปรเจกต์2499
ครับ
มันพีคมากค่ะทุกคนแต่ละคนมารวมตัวกันได้ยังไง
อ่า
เอานายก่อน
เอานายเริ่มเลย
เรียกว่ายังไงดีมารวมตัวกันได้ไง
คุณมาในฐานะไหนยังไง
ใช่ก็พี่บอยแล้วกัน
นายขยับมากลางหน่อยลูก
นะครับโทษครับก็เป็นโปรเจกต์ที่เหมือนพี่บอยเขาพูดมานานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันหนึ่งแบบ <coughs> เราได้มาทำการออดิชั่นแล้วก็ได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจ เพราะว่าบางครั้งอย่างไอซ์ก็จะเฉียดไปเฉียดมาเวลาไปอีเวนต์อะไรอยู่แล้ว ส่วนไดมอนด์ก็แบบเราเห็นเขาเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ใช่
จริงๆพี่บอยบอกแล้วนะ
ก็ บอกว่า
มาแบบว่าอิสระโบยบิน
เออ
อ๋อใช่ใช่ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้วครับก็เลยได้มีโอกาสทำงานที่แบบใหม่หลากหลายมากขึ้น
เออ
เห็นนายบอกว่านายสนใจตั้งแต่ทีแรกแล้วอะไรที่มันเสน่ห์ตรงนี้ถึงอยากมาแสดง
มาเล่นละครเวที
ละครเวทีเหรอจริงๆเป็นคนชอบดูอยู่แล้วชอบดูไหม
ชอบดูมากครับ
ชอบดูเหมือนกันใช่ไหมรู้สึกว่าหลายๆคนที่มาจะมีอะไร common ที่มีความชอบดูเหมือนกันแต่ของผมเนี่ย ชอบดูแต่ว่ากลัวเพราะเราไม่ได้ร้องไม่ได้เต้นเก่งแต่ได้คุยกับพี่ชายชาตยุดมเพราะว่าเล่นยิมอยู่ที่เดียวกัน
เออ อ่า
พี่ชายก็แบบเหมือนคุยกับผมเป็นอาทิตย์เลยแล้วก็นั่นแหละเขาก็เลยเหมือนแบบบอกลองดูไหมลองอะไรก็เป็นโอกาสที่ <coughs> เราได้มาเริ่มเนี่ยแหละครับแล้วก็มาเจอเพื่อนๆ
แล้วใครแล้วนายมาแบบ ตั้งใจมาเอง
หรือว่าทางไอ้เตะทางนี้ท้าทามไป
แล้ว
อะไรนะ
หรือว่าทาง
ทางนี้ท้าทามไปเล่น
พี่บอยทาบทามไป
ท้าทามไป
โปรดิวเซอร์โทรมาพอโทรมาผมก็มาเลยเพราะว่าใจเราแบบเราชอบละครเวทีอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออ
ตอนนั้นรู้ไหมว่าจะเล่นกับใครบ้าง
ไม่รู้เลย
เออ
รู้แค่ว่าเรื่องไม่รู้ว่าเล่นเป็นใครแล้วก็มาออดิชั่นเนี่ยแหละครับ
อ่า
เอออย่างนู้น
อ่า อ่าโน่นโน่นโน่นคนโน้นทำประสบการณ์
คนนู้นเขามีประสบการณ์มาแล้ว
ใช่
อ่า
รุ่นพี่
ตรงนี้
รุ่น
รุ่นพี่ลง
ไอ้ทาริส
พี่เป็นรุ่นพี่
ละคร
ลงที่ละคร
คุณแนะนำรุ่นน้องไงบ้าง
ก็ไม่ได้แนะนำอะไรเลยครับตอนนี้เราก็ต้องช่วยๆกัน
เออ
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่า
เออ
หรือเราก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าในความเป็นเรียกว่าอะไรอะละครเวทีอะ
เอา เออ
เออ
เหมือนทุกอย่างมันคือการซ้อมนะครับผมแล้วแบบตอนนี้มันก็เป็นช่วงเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังมีแบบมีอะไรที่มันยังแบบมันยังไม่เป๊ะมันยังไม่อะไรเราก็เป็น
ครับ
feel แบบช่วยๆกันซ้อมกันไปอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ใช่
แล้วบทบาทเพลงเอยมันต่างไปจากเดิมมาก
ต่างไปเพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมมาเล่นมันก็เป็นละครองค์เดียว
เออ
อันนี้มาเป็นแบบละครใหญ่แบบสององค์ครั้งแรก แล้วก็เล่นกับพี่นายด้วย มันแบบมันมีอะไรหลายหลายๆอย่างให้มันรู้สึกแบบตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องเล่นเป็นนักเลงต้องแบบเอ้ยแบบ
อืม
คุมคนได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่กังวลอยู่
อ่ะ มาน้อง
ใช่
นี่ก็
ครับ
เล็กสุดไดมอนด์
น้องใหม่น้องใหม่
ตื่นเต้นมากครับผมก็บอกเลยว่าคือปกติเราดูอย่างเดียวเราไม่เคยเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติว่ามายังไงใช่ไหมครับก็มาออดิชั่นครับได้มาออดิชั่น
แต่เราก็ใฝ่ฝันอยากจะเล่นละครที่รัชดามันเป็นที่รัชดาอะไรมานานแล้ว
ใช่ครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็แบบว่าอยากจะมาประลองอยู่เออ
พอมาครั้งนี้บอกเขาท้าทามมาได้เล่นจริงๆแล้วความรู้สึกเราเป็นไงไดมอนด์
ก็ คือต้องบอกว่าเรามาออดิชั่นเราก็บอกเลยว่าคือคนมาออดิชั่นเนี่ยเยอะมากๆแล้วตอนนั้นน่ะเราได้บทเป็นเปียกเราก็รู้สึกว่าบทเปียกเนี่ยมันฉีก character เราไปแบบ ฉีกมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ
ทุกคนต้องปรับลุคนี่คือนายเป็น
แดงผมเล่นเป็นแดงใบเล่ครับ
เป็น
พี่แดงอยู่หรือเปล่าคะ
แดงใบเล่เป็นหัวหน้าแก๊งครับ
อะไรนะ
อันนี้มาลุคพี่แดงพี่แดงไปเลยเออ
เอ้ ย
อย่าเล่นกับระบบ
เอ้ย เอ้ย
จะบอกว่าเนี่ยตั้งแต่ได้เป็นปูระเบิดขวดนะ ถือขวดทั้งวันเลย
กดอะไรกดนมกดนมกดอะไร
อย่านะครับ คนนม คนนม
เดี๋ยว
ใช่ใช่
อย่านะแถว
นี่ล่ะ
ครับ
นี้มันถิ่นพี่แดงเขานะ
นี่ครับนี่เล่นเป็นเปียกครับผมเป็นแบบ
คุณเปียกเขาไว้หนวดรอไว้แล้ว
เป็นมักเน่
อ่า
เปียกเป็นมักเน่
อ่า
ใช่ใช่แล้วก็มีอีกสองคนในแก๊งด้วย
แต่
ใช่ครับผม
เป็นบูมใช่
มีบูมครับมีบูมแล้วก็เทศครับ
กับเทศครับผม
แต่นี่มันเป็นแอคชั่นเนาะเราต้องไปเวิร์กช็อปกันยังไงเรื่องแอคชั่นเรื่องการต่อสู้นั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เราพูดได้ยัง
อืม
พูดได้ยังอ่ะคือ
ก็บอกว่าย
ไม่รู้ว่าพูดได้มากน้อยแค่ไหันแต่ว่า
งซ้อมอยู่อย่างเงี้ย
ยังอยู่ในขั้นตอนที่ซ้อมเตรียมเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอเข้าเริ่มเข้า
ครับ
blocking กันอะไร
โปรเจกต์นี้เมื่อไหร่นะที่เราจะได้เห็นกันชัดๆเลย
หลังเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีครับ ก่อนดูอันฟ้า 2499เนี่ย
เมษาเหรอ
เมษา
เมษาถูก
ฮะ อันนั้นสงกรานต์ขอพักก่อนขอไปเล่นน้ำมันก่อน
เออ
ช่วงเดือนช่วงประมาณกลางปีครับเดือน5เดือน 6เดือน7แต่ว่าตอนนี้ก็เนี่ยแหละครับเรื่องเล่าคืนเฝ้าผีที่แบบทีมทุกคนตั้งใจกันมากเลยก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกันแล้วก็
อ่า ใช่ครับ ครับ
อุดหนุนละครเวทีของไทยกันเพราะว่าผมว่า ประเทศเรานี่คือละครเวทีไม่แพ้ใครในโลกเลยนะ
ถูกจริง
สุดยอดมาก
เพราะพี่บอย
อันนายพี่ถามนิดว่าทำไมเราถึงตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระครับผม
อะไร
ครับ
ป่วย
ช็อต feel พี่เลย ทำไมถึงตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระครับ
อะไรนะ ทำไมถึงตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระก็จริงๆมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใช่ตัดสินใจว่าจะเป็นนักแสดงอิสระแบบทันทีอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่มันมีบทที่เราอยากเล่นด้วยอย่างเงี้ยนั่นแหละครับเป็นบทที่เราอยากเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วก็แบบทุกคนก็แบบน่ารักสนับสนุนผมเต็มที่เลยอย่างเงี้ยทุกคนแบบน่ารักมากๆที่ผู้ใหญ่ทุกคนก็คือแบบเอาเลยสู้ๆอย่างเงี้ย
อันนี้นายหมดสัญญามานานหรือยังครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วครับตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช้เวลาในการตัดสินใจนานไหมครับผม
ใช้อะไรนะ
ใช้เวลาในการตัดสินใจนานไหม
ก็ทำงานไปด้วยซ้อมไปด้วยถ่ายไปด้วยทุกอย่างเลยครับผมก็ สักพักหนึ่งครับสักพัก
พี่ขอถามเรื่องขึ้นบ้านใหม่เป็นยังไงครับสองคำถามสุดท้ายละ
ขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมครับดีครับก็ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวมีทำ YouTube Home Tour เร็วๆนี้แล้วก็เดี๋ยวชวน
เอออยากไปพี่อยากไป
แก๊ง ไปกินหมูกระทะ
อยากไปมากเลย
เอ้ยกินหมูกระทะ
เห็นล่าสุดลงเฟอร์นิเจอร์ใหม่ผมเห็นแล้วแบบโอ้
เออเฟอร์นิเจอร์
บุกบ้านพี่
มันน่านั่งจังเลย
เขาเอามาอวดผมด้วยนะเขาเอา
แดงเหรอ
เออ
มาอวดเขาเอาอวดผมเขาเอาอวดผม
ผมเห็นแบบเฟอร์นิเจอร์ใหม่แล้วมันแบบว้าวสวยงาม
จะบุกบ้านพี่แดงนี่เหรอ
ใช่
บุกบ้านพี่แดง
เดี๋ยวรอปาร์ตี้รับน้อง
เออ
นั่นแหละครับผม
ได้ครับ
โอเคค่ะ
มาแล้วเขาบอกว่านักแสดงหล่อมากหล่อเกินบทจนแบบไม่บทอะไรเงี้ยค่ะ
นักแสดงหล่อมาก
ไม่โหดเลยเหรอ
คือ
ภาคสอง
อยากคือหลอกกันไป อยากลองมาดูพวกเราตอนซ้อมไหม สภาพมันจะคนละเรื่องกันเลย อย่างเช่น
ไปไหน
ก็
ได้ของมันออกอีเวนต์ใช่ไหมลูก
ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าแต่ว่า เชื่อว่าพวกเราเต็มที่แน่นอนครับผมแบบสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าแบบพอสุดท้ายพอมันไปอยู่บนเวทีแล้วแบบทุกอย่างมันแบบมันเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะออกมาแบบดีที่สุดแล้วก็พี่บอยเป็นคนแบบเขาก็เป็นคน เชื่อทุกอย่าง
ฝากสนุกฝากมาฟังอ่ะ
เออก็ไม่ฝากด้วยนะถามด้วยอะไรบ้างตอบด้วยอะไร
รับรองว่าโหดแน่ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
รับรองว่าโหดแน่ใช่ไหมคะ
ถามแล้ว
สนุกลองดูครับเป็นนี่ต้องย้ำนะว่านี่คือ
ตอบมา
musical นะครับนี่คือละครเวที
ครับ
musical ที่พี่บอยจะเอามาเล่าในมุมรูปแบบของเขา
ครับ
แล้วก็ผมรับประกันเลยว่าสนุกมันโหดแน่นอนครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับโอ้
รวน